ได้มาแล้วครับแต้มแรกแหมกว่าจะขึ้นตอนสักเจ็ดโมงเก้านาทีครับสิบนาที สวยครับไซส์ใหญ่ด้วย
ไซส์ใหญ่
ใหญ่กว่าหน้าครับท่านผู้ชม ยังขนมปังเลย บรรยากาศภายในครัวครับ
ลืมเลย
กินข้าวก็กินข้าว ผู้เก็บเห็ดผู้ล้างเห็ดผู้ขัวปลาก็มี
โตเลยเด้บ่หั่นแบ่งบ่บัง้เด้
โอ นี่แหละนี่แหละเคยกินด้วยสำนี่แหละอย่างนี้แหละ
ทอดเป็นโตเลยเนาะ
สวย
อ่า
เห็ดผสมครับ
ส้มปลา
อันนั้นคนหลายมันด้วยนี่ กินเทือละตอนกับพ่อและล่ะ
แต่แจกแล้วว่า
เออ ตอน
หาตอนกับหามือมาทันว่า
แม่นถือไอ้
เห็นบ่
หมอหนึ่ง
ครับ
อัน
เตรียมพร้อม ลุย
ลุย
ดูสภาพหน่อยหน้าก็ยังไม่ล้างพี่น้อง
มีทีมงานไปหาเห็ดครับนี่ อ่ะโอเคครับ
เริ่มใหญ่แล้วเริ่มใหญ่แล้วเด็กปั่นเด็กปั่น
ดูก่อนถ้ามันเป็นตาแล้วก็ไปได้ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพากันไปตกปลาเบสเหมือนเดิมครับวันหยุด ครับ <coughs> อ่ะ มาถึงที่หมายแล้วครับ หมายเดิมครับหมายเขื่อนกาใหญ่
มาดูครับวันนี้ว่าจะได้กี่แต้มกันครับ
นู่นนะครับ กับคันสปินครับแล้วก็ นี่ครับคันหมานอยู่นี่ครับ
นี่ครับวันนี้มาดูว่าจะได้กี่แต้มครับ
คันหมานครับ ชิงหลิวครับ อันนี้ก็เป็น ลอกแบสแคตติ้งครับเหยื่อก็เป็น ไส้เดือนครับ ไส้เดือนมันหมานเหมือนเดิม
วันนี้ลูกศิษย์อาจารย์มาอีกครับมาแก้มือครับ มาแก้มือ
ไปครับชมกันเลยครับ เออนั่นละครับ มาแล้วครับแต้มแรก โอ้โหทวินได้ครับ แจ้วไซส์สวยครับไซส์ใหญ่ด้วย
ไซส์ใหญ่
อยู่ประมาณสัก แปดขีดเก้าขีด
โลครับผม
ลงด้วยคน
นั่นนั่น นั่นนั่นนั่น
โอ้สองแต้มแล้วครับนำเลยครับ
ตัวนี้บ่ ใช้ตัวนี้ โบ
โอ้
แค่ของชันของ
โหสวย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 เขาก็น่าอยู่ประมาณสัก หกสิบองศานะครับ แล้วเดินก็จะเดินตามเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตาม ทางเดินของสัตว์เนี่ยครับสัตว์ป่าเดิน เห็นเห็ดไหมครับท่านผู้ชมนี่ เห็นเห็ดไหมครับ เห็ดเยอะเลย ครับนี่ ครับ นี่ก็เห็ด โอ้เห็ด เห็ดเยอะแยะเลยครับ เราก็จะเดินตาม ทางสัตว์เดินเนี่ยครับ สัตว์ป่าเยอะครับ โอ้โหเห็ดเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชมนี่ เห็ดผึ้งเห็ดน้ำหมากครับ ป่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าสนนะครับป่าสนป่า ไม้เมืองหนาวครับ นี่เขาก็จะ เข้าหนาวนี่เขาก็จะทิ้งใบหมดแล้วครับโอ้โหแม่เจ้าเห็ด ดูความใหญ่ของเห็ดครับ เห็ดเห็ดอะไรนี่ โอ้โห ใหญ่กว่าหน้าครับท่านผู้ชม เนี่ย อือหือดูครับ ใหญ่มาก ดูฝ่ามือครับเห็ด น่าจะเป็นเห็ดดูครับแต่ แก่แล้วครับ ยังขนมปังเลย ครับยังกับขนมปังเลยครับ ช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะครับ เห็ดนี้กำลังโตครับท่านผู้ชมนี่ อ๋อกำลังบานโอ้ตีนสวยดูสิครับขึ้น ดอกสวยๆนี่ครับ อือหือ เห็ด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  น้ำขึ้นเยอะ ได้มาแล้วครับแต้มแรกนะกว่าจะขึ้นตอนสักเจ็ดโมงเก้านาทีครับสิบนาที
โอ้ ได้หนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม
นี่ครับ ปลาแบดรุ่นก็ประมาณแขนครับ โอ้ดู ฝั่งนู้นน้ำกระจายครับ ครับตามต่อ สรุปว่าทริปนี้ฟาวครับ ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อ ผมได้แต้มเดียว ไอ้หนึ่งได้กินไข่ ไอ้ขวัญได้สามแต้ม